ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมในกับปื้อ Channel นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเกม Free Fire และผมหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนผมนะฮะ เพื่อนผมเก่ามาก เมื่อกี้ผมไปชนะไปสองสองแล้ว โอ้โห เพื่อนท้าหนึ่งนะฮะ อันนี้คือผมสร้าง เอ้ยอันนี้เพื่อนสร้างเอง ก็ไม่ได้ตึงอะไรมากนะเพราะว่า โอ้ยหญิงลั่นมือลั่น อันนี้ไม่ใช่ป่าอามนะ ใครฟังผิดเป็นป่าอามนี้ หูฝาดละ ไม่ใช่ป่าอามนะตรงนั้น เพื่อนผม อยู่ตั้งแต่สมอตอนปต้นอะตอนอนุบาล แล้วเขาโต แล้วเขาก็ เฮ้ย เอ้ย ไอวอ อ๋อ มาสิ อ่ะ ตั้งไอวอสามชั้นอะอ่ะ เอออัดปิดอัดหน้าเลย เอ้ย เอ้ย โอ้ ปิดอัดหน้าอีก เออ มาให้วอตรงนี้หน่อย เพราะว่า มันชิดกันเกินปึ๊บ เอ้ย จังหวะ จังหวะนี้ดี ยังไง อยู่ที่บ้านเอล ปกติเขาจะไม่แอบกันนะ ปกติเขาจะเน้นไอวอตั้งไอวอ เอ้ย เกือบ อืม นี่มาสกิ เอ้ย เอ้ย โอ้โห เอ้ย เต้นเอ็กด้วย วอส โอ้โห ก็เล่นปืนนี้กับ เดี๋ยวปืนนี้ อ่ะ ไอวอลไม่ได้ซื้อ ไม่ต้องเล่นไอวอลก็ได้เพราะว่า คือผมไม่ได้เก่งไง ก็ แค่ฟื้อเฟือย นะ เดี๋ยวถ้าฆ่าได้เดี๋ยวจะไปเก็บไอวอลเพื่อน ไป ยังไง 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 ยังไงปิดพัดลมก่อน อ่ะ ทีนี้ก็เห็น เห็นแล้วใช่ไหมว่าผม ไม่ได้โปรเอ้ย เอ้ย เอ้ย หัวลวก เอ้ย ต้องฉาก ต้องฉากกระโดดอะ ไม่มีไอวอลหรือไง ฮะ นั่น โอ้โห อุ้ย กี่รอบเนี่ย อ๋อ น่าจะสิบสามรอบบ้าง หรือเจ็ดรอบ หรือหกรอบอะ ซื้อมาหนึ่งอันแล้วก็ ซอง โอเค อ่ะให้ท้ามาหนึ่งหนึ่งก็อืมจะบอกเลยว่าผมแพ้ตลอดทุกชาตินะ ก็ชนะมาหลายตาอยู่เหมือนกัน ยิงไปลั่นๆก่อนโอ้ยแหลก เออ โอ้ยเน็ต เน็ตมันก็มี แหลกด้วย โอ้ยแหลก เอ้ยเอ้ยอืม มันแหลกอะ ดูเน็ต เอ้ยโอ้โห ยังไงเอามีมาสกิเน็ตหลุดหรือไง เอ้ยเอ้ยลอยลอย โอ้ย เน็ตกาก เกม Free Fire สำหรับเน็ตดี เนี่ยมันไม่เนี่ย อีกแล้ว มัน อันนี้หนึ่งอัน กับ เล่นอันปืนนี้เลย ปืนนี้ เดี๋ยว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  ไม่ได้ซื้อ ชีวิต โอ้ยมันแหลกอย่างเงี้ย โอ้ย ยอมแพ้มันดีไหม หรือไง
First blood.
ขอยอมแพ้มันละกันเพราะว่า เดินอย่างกระบอดเลย ขอยอมแพ้ดีกว่า เดินอย่างกระบอดเลยอ่ะดูดิ เดินยังกระบอดเลย เดินยังกระบอด ดังนั้นเดี๋ยวเดินยังกระบอดไปแล้วกัน ซื้อปืนมาเพราะว่า จะเดินยังกระบอดเนี่ยนั่นดูสิ จะแพ้เลยเดี๋ยวไปพูดกันอีกทีว่า จะอันนี้อีก งั้นปืนนี้ใส่มันเลย อ่ะ
First blood.
ตบมือใส่ให้หนึ่งครั้ง อันนี้เขาน่าจะเอาเจ็ดรอบ กี่รอบก็ไม่รู้ ตอนนี้ไม่แหลกแล้วโอเคไม่ยอมแพ้ละ เราจะให้ถึงหกให้ได้ให้มันเสมอกันก่อน ปืนนี้มันเล็งยากเดี๋ยว ปรับโหมดเป็นโหมดช่วยเล็งดีกว่า เพราะว่า ใจวอลอัดหน้าไปก่อน รู้ เมื่อกี้ทำแค่เดินในกระบอกเฉยๆ เขาก็รู้นะว่าเขาแกล้ง เอ้ยโอ้โหยิงอะไรยิงเอ้ยเล่นปืนอะไรอ่ะ อย่าโกงนะเฮ้ย โอ้ ไม่โกงชัดๆ เอ้ยโอ้โห เอ้ยเฮ้ยไม่ไม่ตั้งแล้ว เดี๋ยวอ๋อรู้ละเล่นปืนอะไร ร้อย ตบมือให้หนึ่งที โอ้ เคไม่ยอมแพ้นะฮะอัดตัวไปเลย ไม่ต้องไปอะไรมากอัดตัวไปเลย อัดตัวเลย ไม่ต้องไป อัดหัวอัดหน้าอะไรมันละ อัดตัวไปเลยไปเออถ้าหนึ่งหนึ่งกันนะอัดตัวไปเลย ถ้าอันนี้จบเดี๋ยวไปอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วก็ หน้าล็อบบี้แล้วก็จะไปคุยกันว่า ทำไงดีอะไรเงี้ยอ่า โอ้โห เฉือนนะเนี่ย ปึ๊บ เฉือนโอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันติดขาเออ นายอยากเน้นหัวนั่นเหรอ เออโห ยอมแพ้อีกแล้วอ๋อน่าจะ สิบนะ อ่ะสิบ หลักสิบ น่าจะสิบสิบสองอ่ะอ่ะเอาง่ายสิบสองเลยน่าจะสิบสามอ่ะอ่ะมันต้องพูดมาก อันนี้ น่าจะสิบสามอืม ถ้าออกมันเดี๋ยวมันอ่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันงอนนะเออเสียดายบัตร ไม่รู้มีกี่บัตร เสียดายไง เลยรู้สึกน่าสงสาร ถ้ายอมแพ้มัน วางไกลๆเลยดีกว่า วางไกลๆไปดูเลย อืมแต่ว่ากันไว้ก่อน เราก็จะมาฝั่งนี้ อันไหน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  อันไหนอุ้ยโอ้โหโอ้ โห อ่ะโอ้เอ๊ะ อ๋อแปดรอบ สุดที่เจ็ดรอบหรือแปดรอบ เอ้ยอีกแล้ว เดี๋ยวไปดูที่หน้าล็อบบี้กัน จะเป็นไง ต้องดูอยู่ที่หน้าล็อบบี้ เดี๋ยวเชิญมาแป๊บทำ เดี๋ยวรอบป่ะ เดี๋ยวมันก็เชิญมาเองเรียบร้อย โอ้แพ้นี่ไงเนี่ย ขอแก้มือได้เปล่า อืม ด่านนี้ได้ยินแหละนะ เผลอไปกดเริ่มเกมเดี๋ยว อย่างที่เห็นนั่นแหละนะฮะอย่างที่ฟังเมื่อกี้ ก็ อืม รู้สึกเสียใจอืมเพราะมันด่า มันด่าไงเออ ไม่ใช่อะไรมันด่า ด่าทีเดียวปุ๊บ ไม่เหลือเลย ด่าใจแทบขาด มันมันก็ไม่รับเพราะว่าไก่ไม่รับอะอะไรนะ ไหนมึงนี่บ้านด้าไหน ด่าเราเฉยเลย ด่าเราเฉย ก็เลยก็เพียงเท่านี้นะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีเพียงเท่านี้แล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ